บ่ ฮอด 5 ทุ่มก็บ่เมือ หาน โอ้ได้ลูกมัน ปานมุนตั้งแต่หวยไงอันปี
มาละ
โอ้ยลูกมันลูกมัน
ห้าหกคุณตัน
เด้ปวงขาดเห็นละบานนี้
เหียปับลงพอดี
เอออันเด้ มันหางบ่ค่อยเห็นปวงขาด
ว่าโอ้ยนิสัยสันขั้น ยกขนาดขั้นบ่ได้สันหนีแล้วเด้อสันดอก
นี่
แต้มหนึ่ง
มาบ่ทันรถ ไปลง
ผู้ใหญ่บ้าน
คิดว่าสันสิไปโทษสันน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเอิ้นขึ้นรถอันมาบ่ทันหมู่เลยมาผู้เดียว ได้ยินแต่เสียงขากระดุงขั้นกระดุงลั่นเอียดเอียดเอียด
บ่แม่นกระโปรงตัว
บ่ แต่ว่าตัวงามอยู่เด้สองตัวแต่ว่าตัวงามเลย สวย ให้นมมานี่แหละ
กระโปรงมันหลุดแล้วให้บ่ได้
คือบ่มาหมู่ มาแต่เจ้าของ
<laughs>
อายหมู่ เอาบาทสี่
เสียงแล้วนะ อีหยัง
กระโปรงหน่อย
โอ้ยเสียงดัง ว่ามันปลาชะโดเว้ย อ๋อยังดีก็ว่าได้ได้ยินแต่เสียง ทักโต
โอ้ ขาดจน
หาอยู่หาอยู่ ขั้นมากก็คือเป็นหมูอีหลี
จะพากันไหมเนาะ
แต่ว่ามันว่ามันยก ลงหนองป่านี่คือการยกป่าธรรมชาติป่าน้ำห้วย น้ำเต็มห้วย แต่สอนปานลงหนองป่า จักตัวสี่ห้า นาน
มาเด้อ
เกือบบ่ทันเที่ยวสุดท้ายนะแม่ใหญ่เนาะ
เออ
นี่มันผมเมื่อแล้วเนี่ยคันใดเองเสีย
ตัวเลีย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 
มันผมแม่นผมนี่เมื่อบ้านแล้วคันใดจำนี่ละ โอ้ย โอ้ย ปลาออกสาเด้อบ่เนี่ยออกสาคนนี้แม่น
ได้หกตัว
ว้า
เย้
บัดขี้ไข่แรงสิมานระบาดนี่
บ่งูบ่จับ
แม่มันจิบ่ทันรถเกี่ยวผู้ถ่ายนี่เนี่ย
บาทหนึ่งแล้วเด้อ
เป็นไงค่ะหมานอยู่เนาะเพราะว่าอันนี้คือเป็นป่าที่อยู่ในลำห้วยเนาะอยู่ในลำห้วยธรรมชาตินะคะห้วยที่อยู่นำหัวไร่ปลายนานี่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็ได้เนาะ ถือว่าได้เพราะว่า บางเทื่อนะเราไปลงหนองจับก็ยังบ่ได้ขนาดนี้คันมาก็คือมาเป็นหมู่เลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ